เรื่องหนึ่งที่มีคนร้องเรียนมาแล้วส่งคลิปประกอบมาให้ด้วยนะคะ ตอนแรกเราได้ยินแค่หัวข้อบอกว่าเนี่ยมีคนเลี้ยงหมาบนหลังคาบ้านแล้วก็งงว่าจะเลี้ยงยังไง และไอ้หมาที่บอกนี่คือพันธุ์แบบบางแก้วพิทบูอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ปรากฏว่าดูในคลิปภาพเฮ้ยเขาเลี้ยงบนหลังคาจริงๆ
ของจริง
ปล่อยออกมาวิ่งอยู่บนหลังคาบนกันสาดนะคะ แล้วมันก็ตัวแบบอวบๆพ่วงพีกันทั้งนั้นเลยเนี่ยดูจากคลิปภาพเอาค่ะ หลังคาจริงนะคะ ทั้งชั้น 2 และบนชั้น 3
ใช่
ออกมาวิ่งอยู่ตรงหลังคาตรงเชิงกันสาดอย่างนี้คุณผู้ชม แล้วเขาบอกว่าบางทีอะความหมาเนาะมันกัดกันเอง แล้วมันก็ฟัดจนแบบร่วงตกลงมา
อืม
แต่ความที่มันแบบมีเป็นระดับชั้นไงมันไม่สูงมาก
ครับ
มันก็ไม่ถึงกับเจ็บ บางทีก็ไปไล่กัดแมวแถวนั้นจนตายชาวบ้านเขาบอกไม่ไหวนะคุณจะเลี้ยงหมา คุณต้องดูแลใกล้ชิดไม่ใช่ปล่อยปละออกมาวิ่งหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้วิ่งลงถนน วิ่งบนหลังคาก็ไม่ได้อยู่ดี บอกว่าอยู่ในพื้นที่ตลาดสีดินแดง เขตดินแดง ล่าสุดนี้เจ้าของหมาก็รู้นะคะว่าถูกร้องเรียนแล้ว แล้วเจ้าตัวจะว่ายังไง สดจากที่จริงค่ะ
ทาโร่ทาโร่โตรู้
คุณชินไปคุยกับเจ้าของสุนัขเหล่านี้นะคะ เชิญค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเที่ยงนี้มาคุยกันสดๆนะครับกับคุณตั้มซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขนะฮะอยู่ด้านหลังของเราแล้วนี่ตัวนี้มายนโฉมแล้วคือน้องลันเตานะฮะเป็นสุนัขพิทบูอันนี้คือบูลลี่หรือพิทบูนะฮะ
น่าเป็นพิทบูลมั้งครับ
น่าจะเป็นพิทบูใช่ไหม
ครับ
นี่คือคุณตั้มนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขนะครับที่จะมาคุยกับเรา พี่ตั้ม
ครับ
บ้านหลังนี้มีสุนัขกี่ตัวฮะ
ประมาณ10 กว่าตัว
10 กว่าตัวส่วนใหญ่จะเป็นพิทบู
ฮะพิทบูลผสมบูลลี่พวกเนี้ย
ครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาร้องเรียนบ่อยไหม
ไม่บ่อย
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 นะครับก็จะเป็นเคสเนี้ยที่เกิดขึ้น
เคสเนี้ยที่เกิดขึ้นที่มันมีข่าวโคมคามว่าไปตีหมาตายเนี่ยมันตรงเนี้ย
อ่ะ
ใช่หมาตีตกหมาตีหมาตายมันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีมันมีแค่หลุดออกไปกัดแมวแค่นั้นเอง
กำลัง ครับ ครับ กำลังจะถามเลยว่าเขาบอกว่ามันมีพฤติกรรมตีหมาตายไม่มี
ไม่มี ไม่มีเลยฮะ
หมาทุกตัวก็เลี้ยงกันมาตั้งแต่แรก
ก็เลี้ยงมาแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วครับ
นอกจากแมวเคยกัด
ไม่มีไม่มี
คนไหม ไม่มีเลยนะฮะ
ไม่มีเคยได้วิ่งเข้าหาคนเฉยๆไม่
ครับ ครับ ผู้ชมครับคือช่วงบ่ายวันนี้ทาง Watchdog เนี่ยคือต้นโพสต์นะครับเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มานะฮะ
ครับ
มาเพื่อเป็นการประสานหาจุดร่วมดีกว่าเพราะมีคนร้องแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
สมมุติ
ได้ได้
อาจจะต้องขนย้ายหมาทุกตัวออกจากพื้นที่ ยินดีไหมฮะ
มันก็ต้องใช้เวลาพวกเนี้ยอาจจะออกไปสักชุดหนึ่งก่อน
ครับ
แล้วอีกชุดหนึ่งก็คงเหลือไว้เพราะมัน
ครับ
ยากอ่ะ
เอาไว้ไหนฮะ
คงไป บ้านนอกฮะ แปดริ้วฮะ
แสดงว่ามีพื้นที่ในบ้านอยู่แล้ว
มี มี
นะครับอ่ะได้ครับได้ครับอันนี้คือสดๆคุณผู้ชมเขารู้เขาไม่ดุเนี่ยผมอยู่ข้างๆคุณผู้ชมนี่อยู่ข้างๆของลันเตา
อ่าฮะ
ไม่ดุใช่ไหม
ไม่ดุ
ไม่ดุ
เอามือแตะได้เลย
มือแตะได้เลยครับพี่ตั้ม
ฮะ อ่า
พี่ตั้มแตะให้ดูก่อนได้ไหมผมไม่กล้าไงคือผมอะเนี่ยพี่ตั้มมันแตะได้
ลันเต้านี่
เนี่ยคุณผู้ชมคือลันเตาก็จะออกมาเนี่ยเขารู้นะคือก็จะออกจากบ้าน ส่วนที่อยู่บนหลังคานี่คือยังไงอะ
ก็คือว่าเขาไม่ให้ลงมาฮะ
อ๋อ
ไอ้คือไอ้สองตัวเนี้ยที่มันมุดออกไปกัดแมว
อ๋อคือลันเตาเนี่ยนะที่ไปกัดแมว
ที่ไปไล่กัดแมวเขา
คือนี้ มันเคี้ยวแมวเขากัดแมวเขา
มันหลุดไปมันไปเจอแมวนอนอยู่กลางซอยมืดๆมันก็ไล่กัด
ครับครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยววัดดอกมาอาจจะต้องมีการคุยแต่น่าจะเป็นเชิงบวกคือเราเนี่ย ก็ยินดีที่จะนำสุนัขบางส่วนเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัด
ได้
ใช่ไหมฮะอ่ะคุณผู้ชมอันเนี้ยสั้นๆเดี๋ยวต้องดูช่วงบ่ายกันต่อนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูความน่ารักของลันเตาลันเตาเนี่ยก็คือเป็นหมาที่คนที่นี่เขาบอกว่าเขาก็อยู่เนี่ยจับหัวลูบได้ลันเตาเดี๋ยวจะไปแล้วนะ ลันเตา สัญญาได้ใช่ไหมว่าจะไม่กัดแมวเขาอีกสัญญานะ สัญญา โอเคแค่นี้พอห่างๆอย่างห่วงๆคุณผู้ชมเที่ยงนี้ลงพื้นที่มาก่อนนะฮะส่วนช่วงบ่ายวัดดอกจะว่าอย่างไรแล้วก็จะมีการไกล่เกลี่ยกันอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้องติดตามกันหลังบ่ายช่วงวันนี้กันต่อไปนะครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
ขอบคุณคุณชินด้วยนะคะ แต่ดูแนวโน้มก็น่าจะเจรจากันได้ เพราะว่าฝั่งเจ้าของสุนัขก็รู้ละนะคะแล้วก็พยายามแก้ไขอยู่
ครับ ก็ดูไม่ได้อยากจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่นะครับ